อย่างน้อยๆเนี่ย เองมีทุกข์เองก็เข้าใจ <laughs> เองมีสุขเองก็จะเข้าใจใช่ไหม เองจะได้ไม่ไปต้องโกรธใคร เองก็ต้องไว้ใจไม่เชื่อใครใช่ไหม อืมเป็นพวกมึงอะทำให้กูเกิดไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เองก็ต้องรู้ เพราะทุกคนเกิดโดยกรรม มีกรรมเป็นแดนเกิดที่เขาสวดสวดสวดกันนะ เพราะนั้น หลวงพ่อท่าน สอนให้เป็นผู้นำ ในวันที่สองนะ ในวันที่สองแล้วนะเนี่ย มีวันที่สามจะคุยเรื่องผู้นำไปเรื่อยๆอยู่ตอนนี้ แล้วมันจะ เข้มข้นขึ้นทุกวัน เข้มข้นทุกวัน ถ้าหลวงตาไม่ขี้เกียจนะฮะ ถ้าหลวงตาไม่ออกถือว่าขี้เกียจนะ ถ้าถ้าทุ่มครึ่งแล้วไม่ได้ยินเสียงก็เอาเทปเก่ามาฟังกันแล้วกันนะ เสียใจแท้ๆหมดเวลาใช่ไหม อ้าว ฮะ ไม่ต่อ ต่อไม่ได้ฮะ ถ้าจะต่อก็ต้อง ใส่ตัวเลขเข้ามาในบัญชี ก็จะต่อ อ้าว หายใจเข้าลึกๆ นึกถึงหลวงปู่ นึกถึงหลวงพ่อ น้อมไปที่ท่านนะ พร้อมกำลังจักรพรรดินะท่านจะมาพบกันนะ กำลังไตรสรณคม อัญเชิญ โพธิสัตว์ทุกองค์ด้วยนะ อดีตปัจจุบันไปอนาคต ข้าพเจ้าตั้งสัจจะอธิษฐานนะ จะช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วยโพธิสัตว์ทุกองค์ ในอนาคตข้างหน้าโน้นนะทุกองค์ ขอ ท่านช่วยเหลือเราเราช่วยเหลือท่านในการเวียนว่ายตายเกิด นี่คือ คนที่จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินอนาคต เพราะเหตุใดรู้ป่ะ โพธิสัตว์ ก็คือผู้ที่ปรารถนาเป็นพุทธะ ถ้าเราตามโพธิสัตว์นะ ท่านใหญ่เนี่ยเราจะใหญ่ตามท่านไหม โอ้นี่คือเริ่มฉลาดขึ้นนะจ๊ะ <laughs> อธิษฐานฝากชีวิตไปกับท่านเลย ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ อย่าให้หนู อย่าให้หนูลำบากนะ หนูต้องรู้นะ รู้เห็นรู้ทุกเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องของหนูเองเนี่ย ไม่ใช่อยากรู้เรื่องคนอื่นหรอก รู้เรื่องของตัวเองนี่นะท่านบอก อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย สวดจักรพรรดิพร้อมกับเราทั้งหลายทั่วโลก ซึ่งมีรูปและนามนะ สวดสบายๆนะ อย่าไปไหน ให้วนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ยแหละ พุทธัง ชี วิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตัง
เม
ปูเช มิ
สังฆังชีวิตังเม ปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทา มิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌา อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
นะโม